เดี๋ยวเรามา ต่อรถไฟปรับจูนพลังงานกันดูก่อนเนาะ
เข้ามาค่ะ
ว่าเป็นวงกลมเดียวกันครับ
เข้ามาค่ะ
นั่งต่อ
ข้างขวา วัด เอาบอกมาด้วยเด้อ ใครนั่งใกล้ที่หนุ่มระวัง ถ้าพลังไม่พอ
อย่าอย่าไปขู่กัน
พี่จูน เลยไป
เข้ามาเลยครับ คือ
ปากกดได้ต่อรถไฟได้ปากกด
ฮะ
กด นิ้วโป้งหน่อยเอาชัดๆเออ
จ้ะ
งก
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 ได้
แต่แม่คนเป็นลูกศิษย์ที่งกมาก
อ่ะ ไงอย่างนี้ก็ได้เออ แบบนี้เนาะ คือในตอนแรกอะก็ก็เอามือแตะกันไว้ก่อน พอเราเริ่มรับรู้ว่ามือเรามัน มันมีบางอย่างที่มันไม่ปกติแล้วเราก็ยกมือขึ้นมานิดนึงไม่ให้สัมผัสกัน
เป็นอือนะ
นะ
แตะค่ะแตะแตะเป็นรถไฟ
แตะแตะลงไปก่อนนะ อ่าละ คุณชยุทธนำหายใจ
พี่หนุ่มนำเลยครับ
อ่า อ่าหายใจเข้าลึกๆนะแตะไป
ถอดหน้ากากด้วยค่ะ นะ ไม่มีใครถือกันหรอกที่นี่
เออ
โอเค
อ่าแตะกันไว้เออ
เออพวกเราต้องใช้ปราณกัน
หายใจเข้าลึกๆกักไว้นิดนึง แล้วก็คลายออกช้าๆ
กี้ยืดหลังนิดนึงลูก หลังตรงค่ะหนุ่มๆหลังตรงค่ะลูก
อืม
ให้กระดูกสันหลังเป็นแนว alignment
อืม
เป็นเส้นตรง หายใจเข้าลึกๆค่ะ เก็บปราณเก็บลมหายใจไว้ที่ช่องท้อง สักประมาณห้าวินาที ผ่อนลมหายใจออกยาวๆ ทำอย่างนี้ต่อเนื่องค่ะ
ค่อยๆยกมือให้ห่างจากกันสัก นิดนึง เราจะเริ่มรับรู้ถึงบางอย่างที่ปรากฏที่ฝ่ามือของเรา มันเริ่มปรากฏ Energy Ball อยู่ระหว่างฝ่ามือของทุกคน อุ่นๆ ปลายนิ้วของแต่ละคนก็จะเริ่มซ่าๆช้าๆ ถ้าคนที่ผัสสะดีๆนะฮะ อืมอืมอืม นี่ละ โอเคเสร็จละ พอละ อืม
ป่าช็อตวัคซีน พวกที่มีพวกรับวัคซีนไป
ได้
มีใครรับวัคซีนมาบ้างคะที่นี่ มีใครบ้างคะที่รับวัคซีน เข้ามาเป็นรายบุคคล
ไม่ไม่เป็นไร
ตรง
คือจริงๆแล้วถ้าในเชิงของสื่อโฆษณาทั่วไปนะมันจะเป็นการให้ความรู้ในทางเดียวซ้ำๆโฆษณาชวนเชื่อ แต่จริงๆแล้วในวัคซีนมันยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนว่ามันจะทำให้เราป้องกันอะไรได้ วัคซีน มันถูกสอดแทรกไว้ด้วยกราฟีนออกไซด์กราฟีน ที่มันถูกสอดแทรกไว้ด้วยความถี่และพลังงานที่ เป็นเทคโนโลยีที่เกินกว่าเราจะเข้าใจเพราะฉะนั้นคนที่รับวัคซีนผล หลังจากการรับวัคซีนมันจะค่อยๆแสดงออกในตั้งแต่ หนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนไปจนถึงสองปี ที่จะปรากฏ อะไรก็ได้ <coughs>
ไม่ดับ
ที่ ที่เราต่อรถไฟเมื่อกี้ มันก็คือการปรับสมดุลแล้วล่ะ ในชั้นของวัคซีนเหล่านี้ ถ้าพูดว่ามันมันหายได้ยังไง มันสลายไปได้ไหม อ่ะคนที่รับวัคซีนใหม่ๆถ้าคนไม่แพ้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่คนที่แพ้เราจะรับรู้เองว่ามันมีความผิดปกติเกิดในร่างกาย เมื่อกี้เนี่ย อ่ามันมันเกิดการเคลียร์เคลียร์ด้วยตัวของมันเองแล้วไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องไปอะไรอีกละ ดิน น้ำ ลมไฟ ล้วนแล้วแต่ลงไปปรับสมดุลอยู่ข้างในอะไรที่มันเกินมันก็ปรับลงอะไรที่มันขาดมันก็ปรับขึ้น เมื่อกี้ที่ที่เราต่อกันมีใครรู้สึกว่ามือตัวเองร้อนขึ้นบ้าง รู้ไหมรู้ไหมครับพี่รู้เนาะ
รู้ไหมลูก
รู้ไหม
สัมผัสได้ไหมคะคุยหน่อยนะหน้าใหม่ๆ
อืม
เอาคนสิงคโปร์
อ๋อ
Did you feel the energy flow?
อืม อืมอืม อ่า
Just like tickling sensation at the fingertip.
อืมอืม
And uh,
เริ่มรู้สึกไหมฮะว่ามัน
uh, whirl, it's like a whirlpool is vortex
มันมี อะไรอุ่นๆลงที่ มือเนาะ
around the palm.
มีครับ
เออ
ของอาจารย์ คล้ายๆมีพลัง
มันวิ่งลงไป
มันวิ่งลง ไป
Warm, a little bit
เออ
รู้สึกได้เหมือน กับ
warm on the palm.
เหมือนกับ มีอะไรเซ็งๆอุ่นๆลงไป ผมรู้สึกได้เลย
เออ เออ
เพราะว่าอาจารย์มีพลังงาน
So whenever we sit,
เยอะ
straight the body,
ไม่เหรอจริงๆแล้วมันคือปราณ
make your spine taut in the alignment.
ในเชิงของพลังงานเนี่ย ปราณน่ะคือชีวิต จิตน่ะคือพลังถ้าเราเอาปราณรวมกับจิตได้นะ ชีวิตเราจะมีพลังอำนาจสารพัด พลิกฟ้าพลิกดินได้เลย ไปดู
รวมเป็นหนึ่ง
มันรวมเป็นหนึ่งได้ แต่ ถ้าเกิดเราเคยดูหนังเรื่องลูซี่เคยดูไหม อ่าลองไปดูหนังเรื่องลูซี่ดู แต่นั่นมันเป็นการใช้สารสารเคมี ที่ทำให้ กายและจิตมันรวมกันจนสุดท้ายมันกลายเป็นความถี่ นั่นแหละ มันจะอธิบายในในเรื่องของความสามารถของสมอง ตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าในเชิงของพุทธคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ นิพพาน ร่างกายไม่มีตัวตนละในความหมายของเป็นอนัตตา
รวมกายกับรวม
ใช่ คือพอถึงจุดสูงสุดของการทำงานของสมอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ในช่วงตั้งแต่ทางเดินตั้งแต่หนึ่งไปจนถึง เก้าสิบเก้า เนี่ยมันมีความสามารถสารพัดลองไปหาดูนะ หนังเรื่องลูซี่ สามารถอธิบาย บางเรื่องที่ ศาสนาพุทธก็อธิบายไม่ได้ เพราะศาสนาพุทธเราถูกจำกัดไว้ด้วย อะไรอะ คำสอนที่พระพุทธองค์บอกว่ามันคือใบไม้ ในกำมือเท่านั้นเอง ศาสตร์สิ่งที่มากกว่าใบไม้ในกำมือนอกกำมือเนี่ยมันยังมีอีกเยอะมากแต่ พระพุทธองค์บอกว่า มันไม่เกิดประโยชน์กับการ ปฏิบัติ เพราะเมื่อไรที่เราเข้าถึงพลังอำนาจเหล่านี้ จิต ที่มันยังเต็มไปด้วยกิเลสโลภะโทสะโมหะ มันจะทำให้เป็นผลร้ายมากกว่าผลดี เราจะไปยึดติดกับการมีอำนาจเหนือ มากกว่าคำว่าเมตตาแต่จริงๆแล้วคำว่าเมตตาเนี่ยมันจะทำทุกอย่าง สามารถ ทำอะไรก็ได้ คนกำลังจะตายก็สามารถพากลับมาจากความตายได้ นี่คือหลายๆเคสที่ผมได้ศึกษาได้รับรู้ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนได้เรียนรู้ในเรื่องพวกนี้มาขนาดไหน อย่างน้อง ได้เรียนรู้เรื่องอะไรมาบ้างครับ หิน สัมผัสพลังงานหินได้ รู้สึกนิดหน่อย ในการในการรู้สึกรู้สึกยังไงบ้างครับ ฮะ อยากคุยกับหินอ่า แล้วมากกว่านั้น อ่า
ชวนสอบตำแหน่ง
อืมอ่ะ
เดี๋ยวคุณแล้วจะได้แปล ใช่
น้องน้องลอง
ให้พี่จูนสลับตำแหน่งกับน้อง
อ่า
ที่ใครไม่ได้
กำ
แล้วคอยแปล
กำหินดู
เสร็จแล้ว
กำกำไว้มือเดียว
อาจารย์สอน
อ่ะ กำไว้ทั้งกำรวบเลยไหมเออรวบเลยอ่า
Translate whatever master said to you
อ่า ไม่ต้องคุยกับเขา อ่าหายใจเข้าลึกๆกักไว้นิดนึง คลายออกช้าๆ เริ่มรู้สึกไงที่มือ เขาเต้นไหม ฮะ เขาเต้นยัง รู้สึกหรือยังหายใจเข้าลึกๆกำให้แน่นกว่านั้นนิดนึงเออ รู้สึกไหม ไม่ต้องไปคุยกับเขา รู้สึกไง เขาเต้นแล้วยังเต้นแล้วใช่ไหม อืม รู้สึกหรือยัง อ่า อ่ารู้สึกไงลองอธิบายดูสิ อะไรนะ เออมันเต้นไหมในมืออ่า เคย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 รับรู้เรื่องของการเต้นไหมเคยจับแล้วเขาเต้นแบบนี้ไหม อ่า เหตุผลทำไมว่าเราจับแล้วเขาถึง เต้น ถ้าในเชิงของวิทยาศาสตร์อะ ในเชิงของการแพทย์เขาบอกว่าอ๋อชีพจรทุกคนจะบอกกันเหมือน กันหมดละว่าชีพจร ลองกำไว้ หายใจเข้าลึกๆเพียงแต่ว่าถ้า ในเชิงของการปฏิบัติเนี่ย ผัสสะการรับรู้ต่างหาก ที่มันเกิดความละเอียด ไปรับรู้ถึงการเต้นของเส้นเลือดฝอย ถ้าในเชิงในปรากฏการณ์จริงๆเนี่ย มันรับรู้ไม่ได้หรอก ผัสสะเหล่านี้การเต้นของเส้นเลือดฝอยเหล่านี้มันรับรู้ไม่ได้แต่พอเราถูกปรับถูกจูนแล้วเนี่ยเรากลับรับรู้ถึง ความละเอียดเหล่านั้น จิตเราเข้าสู่สภาวะของความสงบจนรับรู้ การเต้นของเส้นเลือดฝอย ถามว่าเรารู้ได้ไงเพราะหินเขาถูกปลุกขึ้นมาด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้ว วัตถุธาตุทุกอย่างมีการสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันเกิดการ สัมปยุตกันระหว่าง พลังงานการเต้นของหินที่มันสั่นสะเทือนอยู่ จนเกินกว่าผัสสะคนคนธรรมดาจะสัมผัสได้ กับความละเอียดของผัสสะของเราที่เราไป สัมผัสการเต้นเหล่านั้นได้ โดยใช้เซ็นเซอร์ก็คือเส้นเลือดฝอย นั่นแหละมันคือที่มาของว่าทำไมมันเต้น แต่สิ่งที่มันแทรกอยู่นั้นเมื่อกี้อย่างที่น้องน้องจะรับรู้ว่าที่มือที่น้องจับมันจะมี บางอย่างมีความอุ่นหุ้มอยู่ไหม มันเหมือนมีกระแสไฟฟ้า ฮะ อ่าเห็นไหม นั่นแหละครับนี่แหละ คือความมหัศจรรย์ของ สิ่งที่เมื่อกี้ที่เราได้ ต่อเชื่อมต่อพลังงานปรับสมดุลพลังงานเหล่านี้ เป็นไงครับ เต้นไหม
เย็น
มันเย็นมันเต้นไหมในมือมันเต้นไหม หายใจเข้าลึกๆกักไว้นิดนึงคลายออกช้าๆเต้นไหม เต้นเต้นแล้วนะอ่านั่นแหละครับ
การเชื่อมจิตกับหิน
ฮะ
เป็นการเชื่อมจิตกับหิน
อ่า มันจะเกิดการเชื่อมต่อโดยที่เราก็ไม่รู้ว่ามันเชื่อมต่อไง จริงๆแล้วเราไม่ต้องไปหา หาความหมาย แต่สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ มันมันเกิดการปรับสมสมดุลด้วยตัวของเขาเองแล้ว เขาเรียกว่าการจูน <coughs> น้องเขากลับแล้วเหรอ
มีธุระต่อ
ฮะ
มีธุระ
มีใครเริ่มรู้สึกว่าขนตัวเองเริ่มลุกวูบวูบวูบตามตัวบ้าง มีไหม น้องคนนี้แหละ ใช่ปะ <laughs> มันจะค่อยๆเกิดการสั่นสะเทือนออกมาจากข้างใน แล้วมันจะค่อยๆทำให้เราค่อยๆรับรู้ถึงบางอย่างที่มันไม่ปกติ ด้วยตัวของเราเองนั่นแหละ ไม่ต้องไปหาคำตอบจากไหน แค่เรา หยุดแล้วเรามองกลับเข้าไปสำรวจข้างในตัวของเราเราก็จะรับรู้ถึง บางอย่างที่มันปรากฏ นี่เป็นศาสตร์ เป็น ขั้นต้นของการใช้หินเลยอ่ะ การเรียนรู้เรื่องหิน การสัมผัสหินการเชื่อมต่อกับหิน ที่ไม่ใช่ ใช้ กายภาพเป็นตัว สัมผัสแต่เป็นการใช้พลังงานแล้วก็ ผัสสะการรับรู้สัมผัสเอา